ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับช่องไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ก็พามาดูโรงเรือนนะครับ ไอเดียการทำโรงเรือนไก่แจ้นะครับแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เรื่องของความเร็วแล้วก็การสะดวกสบายนะครับเราเทพื้นก่อนตอนแรกนะครับ เทพื้นให้เรียบร้อยนะครับว่าจะต้องการพื้นหน่อยเพราะว่าพื้นปูนเนี่ยทำความสะอาดง่ายนะครับพอเราเทพื้นปูนพื้นปูนเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเสา ตั้งเสาขึ้นมานะครับเสาที่ใช้เป็นเสาเหล็กหมดเลยนะครับเสาเหล็กสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับ ตั้งเสาเหล็กขึ้นมานะครับสี่เสาอาจจะต้องการเสาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ ตีระแนงหากันระหว่าง ระหว่างช่องเพื่อที่จะยึดแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยอย่างในกรณีลักษณะนี้นะคือจะเป็น ข้างในก็จะเป็น สมาร์ทบอร์ดมันก็จะโชว์ลายไปในตัวเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเราทาสีเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดว่าซื้อแบบนี้เนี่ยจะถูกนะครับเพราะถ้าเป็นแผ่นแบบแบบไม่มีลายอย่างเงี้ย ไม่มีสีอย่างเงี้ย นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อ โดนน้ำโดนฝนหน่อยนะครับให้เรา ทั้งทาสีเพิ่มอีกทีหนึ่งแต่ก็ราคาถูกกว่าประหยัดกว่านะครับโดยการยิงการเข้ามุมนะครับเข้ามุมแล้วก็ตีสี่สิบห้าแบบนี้ นะครับตีสี่สิบห้าให้สี่สิบห้าให้ประกบกันพอถึงเวลาประกบแล้วมันก็จะสวย นะครับนี่คือการประกบกัน การตัดก็คือให้ตัดแนว ตัดแนวตะแคงแบบนี้นะครับเนี่ยครับ พอเข้ามุมแล้วจะสวยมากเลยนะครับนี่ก็คือ โครงหลังคา ขึ้นเสาโครงหลังคาเสร็จหลังคาก็เป็นท่านชีตเลยครับ ยิงวันเดียวนี่ใช้เวลาประมาณสามวัน นะครับใช้เวลาประมาณสามวันนะครับก็ขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ โครงเหล็กวันหนึ่งแล้วก็ยิงเมทัลชีตนะครับแล้วก็ใส่ประตูใส่หน้าต่างนี่ก็ ความคืบหน้างานก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ลอง วางแผนดูนะครับใช้โรงเรือนขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่เมทัลชีตก็ไม่แพงครับตารางเมตรละเจ็ดถึงแปดสิบบาทนะครับ ใส่ขอบใส่คิ้วให้สวยงามนะครับแล้วก็ การ ดูแลการทำความสะอาดก็ง่ายรวดเร็วนะครับเป็นไอเดียทำโรงเรือนไก่แจ้อีกหนึ่งไอเดียนะครับ สวัสดีครับ